ตายครับหงายท้องเลยเป็นไดลูกดอกเสี่ยแม็ก โดนเป็นจั่งซี้แหล้วครับ ครับ โดนเป็นหงายเลยครับ ลูกดอกผม นั่นตัวหน่อย ดำๆมัน
ขึ้นใกล้ๆนี่จ้ะ
ครับเดี๋ยวผมพิน ฮะ โอ้ เดี๋ยว
งาม <laughs> ใส่งามได
นี่ครับ งามที่เด็ดครับเฮ้ยครับ บอลุดครับ
เฮ้ยแน่นอนแท้
ยิ่งไกลครับยิ่งไกลคน
<laughs> โอ้กบอยู่ในพื้นทำไมมั่วมั่วกบใช่ไหม
เด็ดครับ ลอกที่เด็ดลื่นปื๊ดครับสีน้ำเงิน
เออเข้าถุงไปได้
ถือหมองอื่นมาอยู่เลยนี่
เฮ้ย ดีนะเสาขมับ
ถือกระดูกมันพอดี
เสาขมับ
คอน้อยครับ เป็นไงครับ โหดครับโหดโหด ว่าโหดเกินไปซะแล้วครับ นี่ครับหมายไม่จังสีครับนี่ยิงอัดกำแพงอย่างเดียวครับ ตัวหนึ่ง หน่อยแท้ ตายครับหงายท้อง เห็นบ่เลย ยิงอย่างเดียว คอหน่อยตัวนี้ยังมาอยู่แล้ววะ เห็นสันหลังยิงลงสันหลังเลย อีกแจ็ครอบกลับบ้านแล้วมันเศร้าร้อยเหรอ โดนอย่างเดียวครับผม โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไปแล้วตัวใหญ่ โอ้ ยิ่งตัวนี้ครับตัวใหญ่ขึ้น โดนครับ นัดต่อนัดครับ เฮ็ดลูกดอกให้มันเข้ากับกระป๋องครับ แนวยิงมันจะแม่น ไข่แตกพุงนะครับ เงียบ ครับ
ครับ แล้วก็ที่เก่า
มาแล้วครับ ผลงานครับ ผมในถุงปุ๋ยกระเทียว
ปลามันลงไม่หมดไหม
นี่ของแท้อยู่ในนี่ครับนี่ นี่แต่ตัวงามๆเลยนี่
เออ
มีจะออกไปใส่
นี่ก็ได้
นอนหายก็ตื่นเลยเนี่ย
นี่ก็ไปซักก๋วยเตี๋ยวมา
หวาน คือเขาครับ
มาน่ะ โอ้ย ยังบ่ตายเลย
<laughs> คือเก่าครับ คือเก่า
ลาบเลยเบิ่ง มันคือลาบปลาดุกเด้
ลาบปลาตัว
ครับ ทีมงาน
คักอยู่
แน่นอน แน่นอน ใส่ดู ใส่หัวลูกดอกหัวเข้าไปครับ กะละมังเขียวนี่นะครับนี่ กะละมังไงพี่ครับ
ปลาค่อตัวบักใหญ่เลย บ่มีปัญญา ลูกดอกเต็มไปนำปลาค่อเลย
ขาดเลยสิ
ครับ พันพูดครับ จะเป็นหยังเป็นหยัง ทั้งทอด ทั้งตาก ทั้งก้อยครับ เดี๋ยวทำใดจังสิได้ขึ้นห้องครับ <laughs> แก้มก่อนว่า ครับ อันนี้ทอดก้างครับ ทอดก้าง
ต้มก้างปลากับหัวปลา
บ่ได้ต้ม ต้มหัวอัน
นี่ทอดก้างกับต้มหัวครับ ไปแกล้มเพิ่นว่า ของแกล้มนี่เนี่ยที่เด็ด
แกล้มที่เด็ด
นี่ครับ
เออ กับบักข่าก็แยกออกต่างหาก
ทอดก้างครับ นี่ก้างที่เด็ดนี่ครับ มีแต่คนถ่ากินอันนี้แหละครับ ขี้เหล้า ขี้เหล้ามาคักนี่
ของแท้